ดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าตอนนี้ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก็มีตัวแทนเอเชียนะครับสองทีมที่กำลังจะลงแข่งก็คือไทยกับจีน ใครจะได้เป็นตัวแทนเข้า Final Four นะครับ หรือรอบ สี่ ทีมสุดท้าย หรือจะจับมือกันเข้าทั้ง สอง ทีมเลย เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ โดยจีนจะพบกับอิตาลีหนึ่งทุ่ม ซึ่งถือว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ไทยเราจะพบกับตุรกีเจ้าภาพ แน่นอนว่าแรงกดดันต่างๆก็อาจจะมีนะครับ ไม่ใช่งานง่ายเช่นเดียวกัน แต่วอลเลย์บอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็ต้องมารอเชียร์สาวไทยกันนะครับ ว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนเมื่อพบกับเจ้าภาพ แต่ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของนักกีฬาทุกคนแล้ว บอกเลยว่าทุกคนสู้สุดตัวแน่นอนครับ ใส่หนักจัดเต็ม เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ คืนนี้